สวัสดีครับ วันนี้ได้ทำตะเกียงกระต่ายกระต่ายคู่ กระต่ายในวงกลมนะครับ ถ้าคนตะเกียงก็จะเรียกกระต่ายบางคล้า เนี่ยครับ พอได้ทำเสร็จแล้วก็ ก็หาข้อมูลครับ พอดีพอได้ข้อมูล ของตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยนะครับ ก็ ก็จะได้มาพูดคุย สู่กันฟังนะครับ แต่ก็เป็นข้อมูลที่ ที่น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ชอบตะเกียง ก็จะมาพูดตะเกียงเจ้าพายุ ในในแถบเอเชียเนี่ยครับ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยที่จำหน่ายในเมืองไทย คือตะเกียงเจ้าพายุที่ผลิตในแถบบ้านเราไม่ว่าจะเป็น ตะเกียงเจ้าพายุสัญชาติฮ่องกง ได้แก่ตรารถไฟ หรือตราโซล่า ผลิตโดยบริษัท Union Metal Works หรือ ตี เอช เค ตัวใหญ่อะครับ หรือเจ้าพายุ Made in China ซึ่งได้แก่ตาสมอ ตาหัวใจ Red Heart และที่ ต้องกล่าวถึงก็คือตะเกียงเจ้าพายุตาผีเสื้อครับ คือ Butterfly แห่งดินแดนลอดช่องสิงคโปร์นี่แหละครับตะเกียง Butterfly เนี่ยครับ เป็นตะเกียงเนี่ย เป็นตะเกียงสิงคโปร์แรกเริ่มเดิมทีนะครับผลิตมาในสิงคโปร์แล้วเสร็จปุ๊บก็ ประวัตินะครับคล้ายกับตะเกียงเยอรมันเลยครับคือถือหุ้นสองคน ผลิตอยู่ในสิงคโปร์แล้ววันหนึ่งคนหนึ่งแยกตัวไปที่อินโดนีเซีย แล้วก็ผลิตจำหน่ายครับเป็นกล่องสีน้ำตาล ก็ยังจำหน่ายจนถึงปัจจุบันนะครับ เป็น made in เป็น Butterfly made in อินโดนีเซีย แล้วอีกเจ้าหนึ่งก็เดินทางไปจีนครับก็ผลิตตะเกียงเนี่ยครับเจ้าพายุ Butterfly เหมือนกันครับ เป็นกล่องสีดำมาครับ Made in China เป็น Butterfly Made in China เนี่ยครับแบ่งปันกัน ว่ามันเป็นอย่างนี้นะข้อมูลเนี่ยครับ คราวนี้ไอ้เจ้า Butterfly เนี่ยถือเป็นตะเกียงตะเกียงครูของหลายคน เพราะว่าราคาไม่สูงมากครับแล้วก็ใช้งานได้ดีแล้วก็เป็นตะเกียงในแถบเอเชีย ตะเกียงบัตเตอร์ไฟไม่ธรรมดานะครับ ถ้าจุดติดใช้งานแล้วโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ สู้ใครก็ได้ครับ บัตเตอร์ไฟเนี่ยเป็นตะเกียงทองเหลืองชุบโครมครับ แต่น่าเสียดายว่าเดี๋ยวนี้บริษัทลดต้นทุนไม่ผลิตตะเกียงทองเหลืองอีกต่อไปแล้วครับ ผลิตแต่ตะเกียงเหล็ก ก็เลยทำให้เป็นตะเกียงเหล็กที่ขายกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับ เพราะว่าตะเกียงทองเหลืองนั้นไม่ได้ผลิตแล้ว เป็นตะเกียงเก่าที่ผลิตไว้แต่เดิมครับ ทุกวันนี้บัตเตอร์ไฟก็ยังคงผลิตเตาสนามด้วยนะครับ เตาสนามน้ำมันก๊าซนี่แหละครับ เตาพาราฟินนะครับ แล้วก็ตะเกียงเจ้าพายุก็ยังทำและผลิตจำหน่ายอยู่ คราวนี้ ผมจะมาพูดเรื่องกระต่ายคู่ครับ กระต่ายในวงกลมหรือ คนตะเกียงเรียกกระต่ายบางค้าครับ กระต่ายบางค้าเนี่ยมีโรงงานผลิตนะครับ มีโรงงานผลิตอยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา แต่ว่าโรงงานเนี่ย สร้างได้เดือนเดียวเองครับ แล้วก็ถูกไฟไหม้ ถูกไฟไหม้ แล้วก็ได้ได้ได้รับการยืนยันญาติผู้ใหญ่ครับ ไปรับราชการที่ ที่แปดริ้วอะครับ ที่บางคล้าเลยแหละ ก็คือโรงงานเนี้ยถูกสร้างขึ้นแล้วก็ผลิตกระต่ายคู่ในวงกลมเนี่ยครับ กระต่ายบางคล้าเนี่ย แล้วก็รับผลิตถังด้วย พวกถังตะเกียงต่างๆนะครับ ซึ่งการผลิตตะเกียงเนี่ยใช้โมนครับ เหมือนกันหมดครับ อัด แล้วเสร็จปุ๊บก็ออกมาเป็นตัว แล้วก็มีสต็อกครับ แต่ว่าที่ที่ถูกเผาอ่ะเป็นโรงงานผลิตครับ คือโรงงานที่เป็นตัวผลิตโมนเพื่ออัดเลยแหละครับ ตัวตะเกียงเนี่ยออกมาเลย แต่ว่าก็ยังเหลือตะเกียงเนี่ย เป็นจำนวนไม่น้อยอะนะครับ คือหลักหลักหลายพันนะครับ เพราะว่าแถบ จังหวัดปทุมธานี ฉะเชิงเทรา อยุธยา เนี่ยครับก็ยังยังนิยมใช้อยู่ อยุธยา ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทองเนี่ย กระต่ายในวงกลมเนี่ยถือว่า เป็นตะเกียงที่ใช้ดี แล้วก็เป็นตะเกียงกระเช้าใหญ่ ให้แสงที่ดีมากครับ อันนี้ก็เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ แต่ว่าในแหล่งที่ ที่หาข้อมูลน่ะ ว่าโรงงานผลิตเป็นผู้ผลิตที่แน่ๆคือตะเกียงเนี่ยมัน มีการขึ้นรูปนูนตากระต่ายพร้อมอักษรเนี่ยภาษาไทยบนตัวถังน้ำมัน ข้อมูลที่ได้มาพร้อมกับตะเกียง ก็คือตากระต่ายคู่เป็นพิมพ์คล้ายๆเปโตแม็กอะครับ คือวิธีพิมพ์มันนะครับ ผลิตในเมืองไทยแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของนักสะสมตะเกียงครับ ที่เดินทางมาเที่ยวเมืองไทย ที่เป็นที่ชื่นชอบก็คือไอ้กระต่ายในวงกลมเนี่ยเป็นกระตะเกียงที่ผลิตในเมืองไทยเพียงยี่ห้อเดียวเท่านั้นนะครับ นี่แหละครับ ก็เลย ก็เลยน่าภูมิใจครับว่าเราเนี่ยก็มีตะเกียงของเราเอง แล้วก็ ยังมีชีวิตมาจนถึงปัจจุบันอีกหลายตัวนะครับ ด้วยที่ผมทำตะเกียงเนี่ยผ่านมือก็ไม่น้อยอะครับ เพราะเขตแถวบ้านผมที่ผมอยู่เนี่ย เอ่อ ธัญบุรีอะครับ คลองเกล้า ปทุมธานีก็ทำนาทั้งนั้นนะครับ แล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนคลองที่ เป็นเจ้าของนาก็ จะเป็นเจ้าของกระต่าย กระต่ายในวงกลม กระต่ายบางค้าแทบทั้งนั้นครับ เพราะเดิมทีแถวนี้ไม่มีถนน มีแต่เส้นคลองเนี่ยครับ แล้วเขาก็ถ่อเรือไป แล้วคนก็ฝากกันซื้อครับ ว่าใครไปวัดหลวงพ่อ วัดหลวงพ่อในที่นี้ก็คือหลวงพ่อโสธรนะครับ ที่อยู่แปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วเวลาขากลับก็คือถ่อเรือกลับมาแล้วก็ซื้อกระต่ายบางคล้ากลับมาด้วย นี่แหละครับ เพราะในสมัยนั้นน่ะตะเกียงจะไปถูกวางขายที่วัดหลวงพ่อเยอะ แล้วก็ชาวบ้านชาวสวนที่เดินทางเข้าเข้าเมืองนะครับ เข้าเมืองแปดริ้วก็จะไปซื้อตะเกียง ก็จะไปซื้อตะเกียงนี่แหละครับ กระต่ายบางคล้ากระต่ายคู่ในวงกลมนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นในแถบคลองเนี่ย เจ้าของนาส่วนใหญ่ก็ล้วนแต่จะเป็นเจ้าของตะเกียง เจ้าพายุกระเช้าใหญ่แบบสูง ก็คือกระต่ายบางคล้า เนี่ยครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่หาได้ แล้วก็ได้มาจากคนเก่าคนแก่ในในเส้นคลองซึ่งเป็นเจ้าของนาที่เขาบอกกันมา เพราะว่าเดิมทีเนี่ยในนาเนี่ย เจ้าของนาที่มีเนื้อที่นา สองสามร้อย ไร่อย่างเงี้ยครับ ก็ล้วนแต่เป็นเจ้าของเรือใหญ่ทั้งนั้นเพื่อจะถ่อไปที่ จังหวัดฉะเชิงเทราอะครับ ถ่อไปแปดริ้ว เพราะว่ามันมันใกล้กว่าที่จะจะเดินทางเข้ากรุงเทพ เพราะว่าจากนี่ไปแปดริ้วก็ เอาเรือผ่านเนี่ยครับบางน้ำเปรี้ยวก็ถึงเลย ซึ่งเดินทางได้ง่าย แล้วก็มันพิสูจน์ได้ครับว่าจำนวนของตะเกียงเนี่ยมันมีเยอะเยอะมาก เพราะว่าในแถบคลองเนี่ย ก็น่าจะมีตะเกียงกระต่ายบางคล้าเนี่ยครับ ที่ผมทำอยู่เนี่ยที่เอามาซ่อมเนี่ยน่าจะมีสองร้อยขึ้นครับ เนี่ย นี่ขนาดแถบนี้นะครับ สองสาม คลองในเขตที่บ้านใกล้เอาตะเกียงมาทำอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นข้อมูลเพื่อแบ่งปันนะครับว่าเออมันยังมีจำนวนเยอะ อย่างเงี้ยครับ แต่ก็สรุปไม่ได้ว่ามันมีเท่าไหร่ เพราะว่าก็ยังไม่มีใครทำข้อมูลทิ้งไว้ครับ แต่ว่าเท่าที่หาได้เป็นแบบนี้ ผมก็เลยเอามาแชร์ แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกที่ ไม่มีข้อมูลนะครับ ก็แบ่งปันกันนะครับ เอาไว้เป็นกรณีศึกษาครับ แล้วก็เผื่อจะมีประโยชน์ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบตะเกียง ซึ่งเป็นคนที่เริ่มเข้ามาสนใจตะเกียงใหม่ แบ่งปันกันนะครับ สำหรับคนที่ชอบตะเกียงเหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านเพื่อนสมาชิก ทุกคนที่อดทนฟัง ผมพูดนะครับ จนจบ แล้วก็เดี๋ยวถ้า มีข้อมูลอะไร ผมก็จะทำคลิปแบ่งมาแบ่งปันท่านเพื่อนๆสมาชิก อีกนะครับ ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิป จนจบ สวัสดีครับ